สวัสดีครับ ในวันนี้ผมก็จะบอกวิธีที่จะทำให้เราได้หางอันใหม่ ที่กำลังแจกอยู่ในซีซั่นที่ ยี่สิบห้า นี้แล้วว่าเราจะต้องไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรบ้างนะ อย่างแรกคือเราต้องไปทำ quest อันแรกก่อนก็คือให้เราไปไต่ rank ยี่สิบห้า รอบ จากนั้นเนี่ยมันก็จะปลด quest อย่างที่ สอง ขึ้นมา คือเป็น quest ที่เราจะต้องเป็น Ladder Champion สาม ครั้ง ถ้าเราทำครบแล้วเนี่ยเราก็จะได้หางไปเลยนะ น่าจะใช่ แล้วไอ Ladder Champion อ่ะมันคืออะไร ก็คือให้เรากดเข้าไปดูที่โหมด rank แล้วก็ให้เรากดไปดูตรง placement หรือที่มันจะเขียนว่า Rank Ladder ซึ่งมันจะเป็นอีเวนต์ประจำอาทิตย์ละครั้ง มันก็จะเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์ให้เล่นต่ออาทิตย์ไปนะ ตามเวลาประเทศไทยเลย ซึ่งอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันจะให้เราเล่น สิบ เกม จะกดโซโล่หรือว่าจะกดเล่นกับเพื่อนก็ได้นับหมด แล้วก็เมื่อเรากดเข้าไปด้านในแล้วเนี่ย มันก็จะมีอยู่ สาม หน้า หน้าแรกก็จะบอกแค่ว่ารางวัลตาม tier ของเราเนี่ยจะได้อะไรบ้าง ก็จะได้ดาว Battle Pass หรือไม่ก็ได้คาฟ้ามาแลก ในส่วนของหน้าที่ สอง จะเป็นบอร์ดคะแนนในกลุ่มของเรา ซึ่งใน หนึ่ง กลุ่มเนี่ยจะมีร้อยคน ก็จะเป็นการเอา Elo ของคนที่อยู่ rank ใกล้ๆกับเราเนี่ยหรือ Elo พอๆกันกับเราเนี่ยมาอยู่ในห้องเดียวกันหรือในกลุ่มเดียวกัน มั้งนะ ซึ่งถ้าเกิดเราอยากได้หางเนี่ยก็คือเราต้องทำคะแนนให้อยู่ใน tier หนึ่งหรือก็คือ Ladder Champion ในกลุ่มของเรา ซึ่งมันจะมีแค่ สี่ คนเท่านั้นที่จะได้ขึ้นไปอยู่ใน tier หนึ่งหรือ tier Ladder Champion แล้วการที่จะอยู่ tier นี้ได้เนี่ยจากที่ผมลองเล่นมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็คือ จะต้องทำคะแนนไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย หรือไม่ก็ที่ดีที่สุดเลยก็คือควร สามพัน บวก ถึงจะติดอยู่ในอันดับของ Ladder Champion แล้วก็คือคนที่อยู่ tier สอง tier สาม หรือ tier ที่ต่ำกว่านี้เวลา reset สัปดาห์แล้วเนี่ยเราก็จะมาได้ quest มันก็จะได้แค่ดาว Battle Pass กับแต้มฟ้าแค่นี้เลย ในส่วนของหน้าที่ สาม ก็จะเป็นหน้าที่เอาไว้ดูคะแนนหลังจากที่เราเล่นครบ สิบ เกมไปแล้ว ว่าเราได้คะแนนเนี่ยว่าเราได้คะแนนบวกลบเท่าไหร่อย่างไรประมาณไหน ก็จะประมาณนี้เลย ถ้าถามว่าคะแนนเนี่ยเราต้องทำไงถึงได้มาแบบให้ได้เยอะที่สุด ก็คือจากอาทิตย์ที่แล้วที่ผมเล่นไปเนี่ย ก็คือคะแนนเนี่ยจะมาจากแต้มอันดับเยอะที่สุด ต่อให้เราแบบ kill หกเจ็ดตัว แต่ถ้าเกิดแต้มที่เราทำออกมาได้ไม่ดีเนี่ยหรือไม่ top สามเนี่ยแต้มมันก็คือจะไม่บวกเลย และแถมติดลบด้วย หลักๆเลยเนี่ยก็คือพยายามอยู่ให้ได้ top สามให้ได้ ถ้าเกิดเราอยากเป็น Ladder Champion อะนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยที่ผมเล่นไปอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยที่ ห้า ที่ หกเนี่ยแม่งลบ สี่สิบห้าสิบ แต้มอะก็คือแม่งไม่บวก ถ้าเกิดแล้วยิ่งถ้าเกิด kill น้อยเนี่ยแม่งก็คือบวกน้อยอีก ถ้าเกิดแบบไม่ top สามอะก็จะประมาณนี้เลยเหมือนกัน แล้วถ้าเกิดที่เราติด Ladder Champion แล้วเนี่ยมันก็จะไม่นับ quest ให้เลย เพราะว่ามันจะต้องรอจบอาทิตย์นั้นๆก่อน แล้วก็คือเมื่อถึงวันจันทร์ เพราะว่าระยะเวลาระหว่างศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยอันดับมันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา อยู่ดีแม่งอาจจะมีคนยิงขึ้นไป สี่พัน แต้มในวันสุดท้ายเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังไว้ด้วยในข้อนี้ งั้นก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปสั้นๆกันอีกรอบหนึ่งก็คือถ้าเกิดอยากได้หางในซีซั่นนี้ก็คือเราจะต้องเป็น Ladder Champion ทั้งหมด สาม ครั้ง แล้วก็ในส่วนของคะแนนเนี่ยการที่เราจะได้แต้มเยอะที่สุดเนี่ยก็คือจะอยู่ที่อันดับ หนึ่ง สอง สาม จะได้แต้มเยอะที่สุด ก็คือพยายามอยู่ top ให้ได้ แล้วก็ในส่วนของเวลาที่เหลือเนี่ยจะอยู่ประมาณสี่รอบ เหลือแค่สี่รอบเท่านั้นขอย้ำสี่รอบเท่านั้น ถ้าเกิดนับจากวันที่ผมถ่ายคลิปอยู่ก็คือวันที่สามสิบจะเหลือประมาณสี่รอบเท่านั้นก่อนที่จะ re-rank ในวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายน เปลี่ยนไปเป็น split ที่สองก็ประมาณนี้เลย ทุกคนก็พยายามเข้านะครับ ส่วนผมก็ใครไหวไปก่อนเลย เพราะว่าผมนั้นลาไปก่อน ขอบคุณครับ